สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาว วันพฤหัสบดีนะคะ ความรักชาวพฤหัสในเดือน ตุลาคมเป็นอย่างไรบ้าง การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อย่างไรแล้ว พิจารณาในการรับชมนะคะ เป็นการอ่านทั่วไปเท่านั้นเนาะ ความรักชาวพฤหัส เป็นอย่างไรบ้าง ความรักของชาวพฤหัสนะคะ มีไพ่หกถ้วยเนาะ เป็นไพ่เมนหลักนะคะ ความรู้สึกของคุณหกถ้วย เนาะ เป็นไพ่ของการขอคืนดี ความรักครั้งเก่า นะคะ แล้วมีไพ่ เดอะมูน ไพ่เด็กถือดาบ ความรักชาว พฤหัสก่อนหน้านี้เนาะ มันเหมือนกับว่า อ่า เราพูดถึงเรื่องของความรักก่อน ก่อนหน้านี้น่าจะมีเรื่องของทำให้คุณ อ่า การตัดสินใจการคุยกันอะนะคะ ไม่ลงตัว คุยกันแล้วมีปัญหา สำหรับชาวพฤหัสที่มีปัญหานะคะ <coughs> การขอคืนดีนะ ตอนนี้งอนง้อกันอยู่ก็ได้ นะคะ แอบดูแอบส่องกันอยู่ด้วย นะคะ แอบดูแอบส่องกันอยู่ แล้วก็ไพ่เดอะมูน นะ ก็ยังคิดถึงเขาอยู่ แต่ตอนนี้ต่างฝ่ายอาจจะเงียบ ต่างคนต่างเงียบ เงียบหายไป แต่ไม่ได้จบนะ เพราะว่าเป็นเหมือนกับสถานการณ์อาจจะไม่ลงตัว ก็เลยต่างคนต่างพักกันไป <coughs> แต่ก็เก็บอะ ยังคิดถึงกันอยู่เลย ชาวพฤหัสที่มีปัญหากันก่อนหน้านี้นะคะ คุณอาจจะคิดถึงกันอยู่นะ เป็นช่วงของเดือนตุลาด้วยเนาะ <coughs> เรื่องราวเก่าๆยังคิดถึงกันอยู่เงี้ยนะ บางท่านอาจจะเลิกลากันยาวนานแล้วกลับมาคิดถึง เดือนตุลาจะเป็นช่วงของเรื่องของความรักที่อาจจะเป็นคู่อดีตชาติด้วย อันนี้ อันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะคะ เดือนตุลาเนี่ยคนที่คิดถึงแฟนเก่าอ่ะ หรือเลิกรากันไป ก็จะมีคิดถึงแบบวูบขึ้นมาแบบ เอ๊ะ เป็นอย่างไรบ้างเนาะ หรือนะคะ คนที่ไม่เข้าใจกันโดยมาตลอดเนี่ย คบกันมาไม่เข้าใจเนี่ย ก็มีเกณฑ์ว่าเดือนตุลาเนี่ยกลับมารู้สึกรักกันมากขึ้นนะ ความรักเหมือนกับ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะกำลังจะดีขึ้นนะ กับเรื่องราวเก่าๆคุณอาจจะลืม อันนี้ อันนี้กรณีที่งอนง้อก่อนละกัน สำหรับท่านที่งอนง้อกันอยู่กำลังมีปัญหากันอยู่นะ ก็มีเกณฑ์ขอคืนดี แต่ว่าคุณ คนที่คุณคบอยู่เนี่ย เขาอาจจะมี <coughs> ฟอร์มนิดนึงนะคะ หรือว่าเป็นคนที่อาจจะไม่กล้า เป็นคนไม่กล้าพูดอ่ะ เป็นคนเก็บความรู้สึกอ่ะ เห็นไหม ไพ่เก้าไม้เท้า เก็บความรู้สึกไว้นะคะ รับรู้ รับรู้ทุกอย่าง เก็บความรู้สึกจริงๆ ฉันก็รักเธอแหละ แต่ว่าฉันไม่กล้าเนี่ย สามเหรียญการเจรจาคุยกันไม่ตกลง หรือมีปัญหากันก่อนหน้านี้เหรอ หนึ่งถ้วยเข้ามานะคะ คุณสัมพันธ์นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะหันหน้ามาปรับความเข้าใจกัน เหมือนเดิมเนาะ ราชาไม้เท้า แต่อาจจะมีเหตุผลมาคุยกันด้วยเหตุผล เรื่องราวเก่าๆอาจจะจบไปละนะคะ แล้วก็อยากจะขอคืนดี อยากงอนง้อแอบดูแอบซอง รู้สึกเสียใจกับเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ อันนี้สำหรับคู่ที่มีปัญหากันก่อนหน้านี้เนาะ แต่สำหรับคู่ที่เรื่องราวนะคะ มีปัญหาแต่ <coughs> แต่เหมือนต่างคนต่างอาจจะเหมือนเขาคนนั้นอาจจะเงียบหายไปเลยอะ หรือว่าเรื่องครอบครัวนะคะ เรื่องครอบครัวที่เงียบหายกันไปหรือเคยผิดหวังมาก่อน เอางี้ไหมนะคะ เคย เคยผิดหวังมาก่อนนะคะ เคยผิดหวังมาก่อนเนี่ย คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอคนใหม่ อันนี้สำหรับคนโสดได้พบรักใหม่ นะคะ อาจจะเป็นต่างวัย ก็ได้ อันนี้สำหรับคนโสดที่เลิกลากันไปแล้วนะ หรือว่าอาจจะจบแล้วกับเรื่องอดีต คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบรักใหม่ เคยผ่านความรักมาแล้ว เคยเสียใจมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็มีเกณฑ์ได้เจอคนที่ใช่ Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ Magician Temperance เวลา ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังทำหน้าที่ของเวลา และคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคนใหม่ นะ สำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้ก็เนื้อหอมนะ คนพฤหัสเดือนตุลาคุณมีเกณฑ์จะเจอเนื้อคู่นะคะ เจอสิ่งใหม่ๆ เจอคนที่ใช่นะคะ กับเรื่องราวเก่าๆ อาจจะเคยผิดหวังมา หรืออาจจะถูกใจชอบเขาแอบดูแอบส่องเขาแต่ไม่กล้าบอกเขา นะ ก็มีเกณฑ์ว่าคุณจะไปเจอหรือว่าเข้าไปเจรจาคุยกับเขาอะไรเงี้ย นะคะ ก็จะมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นแน่นอนนะ สำหรับคนโสด เจอคนที่ใช่นะ หรือว่า อาจจะอยากจะคุยกับเขา นะคะ หันหน้ามาแบบ <coughs> อยากบอกรักเขาอะไรเงี้ยนะ ก็มีเกณฑ์ไปในทิศทางที่ดีนะคะ สำหรับคนโสดนะ ที่ผ่านมาเราอาจจะเคยเสียใจผิดหวังกับเรื่องความรักมานะคะ แต่ตอนนี้สถานการณ์น่ะ คุณกำลังจะได้พบคนที่ใช่ คนที่พร้อม หรือว่าคนที่คุณรู้สึกถูกใจ นะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะก็เลือกมาเยอะเหมือนกันนะ แต่อาจจะมีคนถูกใจอยู่คนนึงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองดูนะ ศึกษาใจดูนะคะ เผื่อเขาโสดด้วยนะ ดูว่าเขาโสดหรือเปล่านะคะ ก็มีเกณฑ์ไปในทิศทางที่ดีนะ Temperance พร้อมกับ Magician เนี่ย ความรักครั้งใหม่สิ่งใหม่ๆกำลังจะบอกคุณ นะ แต่สำหรับท่านที่กำลังงอนง้อกันอยู่ก็มีเกณฑ์กลับมา ท่านที่กำลังเลิกลากันไป แต่ยังรักกันอยู่ก็หันหน้ามาคุยกัน ปรับความเข้าใจกันก็ยังไม่สายนะคะ นี่สำหรับความรักของชาวพฤหัสนะ <coughs> คราวนี้เราไปดูไพ่ต่อค่ะ ขอดูไพ่เพิ่มเนาะ สำหรับชาวพฤหัสที่กำลังคบคุยอยู่ตอนนี้นะคะ ไพ่ ด้านล่างนะคะ เป็นชาวพฤหัสด้านบนเป็นเขาคนนั้น คนที่คุณกำลังคบคุยอยู่ตอนนี้นะคะ สถานะไม่ชัดเจน สถานะคนกำลังคบคุยกันอยู่นะคะ หรือว่าเรื่องราวอาจจะสลับกันก็ได้นะ ตอนนี้ความรู้สึกของเขากับเราเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ของชาวพฤหัสนะมีเด็กถือไม้เท้านะคะ ราชาดาบ สี่เหรียญ แล้วก็หนึ่งดาบ พฤหัสค่อนข้างจะจริงจังนะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าคุณรักษาความสัมพันธ์นี้มายาวนาน สอง สองดาบเนี่ย แต่คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่กล้าก็ได้นะ ไม่กล้าที่จะบอกเขาหรือเปล่า อยากขอเริ่มต้น อยากส่งสาร อยากคุยกับเขา แต่สี่เหรียญเข้ามาเนี่ย มันเหมือนกับเก็บความรู้สึกของตัวเองเก่งจังเลยนะคะ อืม นี่คือพฤหัสเนาะ พฤหัสอยากจะส่งสาร อยากคุยกับเขา แอบชอบเขาอยู่หรือเปล่าตอนนี้ หรือว่าอันนี้สำหรับกรณีที่คนที่กำลังแอบชอบใครอยู่สักคนหนึ่ง หรือเขาคนนั้นที่กำลัง เราถูกใจมากแต่ไม่กล้าบอกเขาอย่างนี้ไหม แปดเหรียญก็พยายามที่จะ เหมือนกับคุยกันมาอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับ ก็ ติดตามเขามาเรื่อยๆ แต่ยังก็เป็นอย่างสองดาบอยู่ ยัง ยังไม่สามารถสื่อสาร หรือบอกให้เขารู้แหละ แต่ก็ยังไม่ได้พูดออกไปอย่างนี้ไหม เพราะยังราชาดาบเนี่ย นะคะ ค่อนข้างเป็นตัวเองอยู่แล้วนะคะ แล้วมีความยังไม่กล้าตัดสินใจอะไรอะนะคะ ยังไม่กล้าตัดสินใจอะไร ยังมีความระแวงอยู่กลัวผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ยังมีทรงของตัวเองอยู่นะคะ ตอนนี้ไพ่ของเขาค่ะ เป็นไพ่เดท แล้วก็ไพ่สี่ถ้วยค่ะ ไพ่สี่ถ้วย แล้วก็ราชินี ราชินีถ้วย ราชาถ้วย เออ อัศวินถ้วย <coughs> เฮ้ย Hermit แล้วก็สองเหรียญ เขาเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดนะคะ คนที่เขาคบคุย คบกับคุณอยู่นะ เขาก็ดูคุณอยู่เหมือนกัน เขาพยายามที่จะ เขาก็อาจจะรู้ว่าคุณชอบเขาแหละ หรือว่าอยากจะส่งสารมา แต่ว่าเขาเป็นค่อนข้างเป็นคนใจเย็นนะ ราชินีถ้วยพร้อมอัศวินถ้วย แต่ที่ผ่านมาเขาก็มีคนมาให้เรา ให้เขาเลือกเยอะเหมือนกันนะคะ มีคนเข้ามาชอบเขาเหมือนกัน แต่ว่า เขาเหมือนค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเท่าไหร่กับเรื่องความรัก แต่เขาอาจจะมองคุณอยู่เหมือนกัน ยังไม่กล้า แต่ก็รู้สึกดีกับคุณนะ ไพ่ Hermit เนี่ย ไพ่ Hermit เป็นไพ่ของ เอ่อ เขาค่อนข้างรักสันโดษนะคะ แล้วก็มุ่งเรื่องของการงานการเงิน ศึกษาตำรา ร่ำเรียนศึกษา หรือว่าชอบศึกษาค้นคว้าในเรื่องของวิชาการ <coughs> เขาเป็นคนทำอะไรเนี่ย เป็นคน มุ่งมั่นนะคะ เป็นคนจริงจังค่ะ แต่ว่าไพ่ของชาวพฤหัสเป็นไพ่เดวิล คุณอาจจะชอบเขาจริงๆนะเนี่ย เนาะ มีพลังงานที่รู้สึกลุ่มหลงนะ เออ <coughs> หรือรู้สึกหึงหวงเขาก็ได้ เออ รู้สึกรักเขาอะ เออ นะ แต่ว่าเขาอะใจเย็นนะคะ คนของคุณน่ะพยายามที่จะ คนที่คุณกำลังคบคุยเป็นคนใจเย็นก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่ค่อยเป็นค่อยไปในการสื่อสาร ไม่ค่อยเร่งรีบเท่าไหร่ แต่ที่ผ่านมาเขาก็ ก็มีคนมาให้เลือกอะ อืม แต่เขาก็ชอบคุณนะ นะคะ เป็นเด็กถือถ้วย เอ่อ เป็นราชินีถ้วยพร้อมกับอัศวินถ้วย เขาก็รู้สึกจริงจังจริงใจกับคุณ รู้สึกชอบคุณเหมือนกัน แต่คุณรู้สึกว่าคุณก็ชอบเขามากเหมือนกัน แต่ว่าคุณไม่กล้าบอกเขา คุณส่งสารไป ส่งข้อความไป แต่ว่าคุณอยากจะส่งนะ แต่คุณก็พยายามที่จะบอกนะคะ คุณก็พยายามที่จะบอก แต่คุณพยายามบอกหลายครั้งหลายครั้งเงี้ย เออ แต่เขาก็รู้ เขาก็ดูคุณอยู่นะคะ แล้วเขาก็พยายามที่จะสื่อสารกับคุณเช่นกัน เนาะ บางคนอาจจะชอบกัน แต่ว่าไม่กล้าบอก ฝั่งใดฝั่งหนึ่งยังไม่ ไม่เอ่ยออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะ นะ บางคนแบบ ถ้าคนโสดกับคนโสดเนี่ยคือฉันชอบเธอ เธอชอบฉัน แต่ว่า ไม่กล้าบอก ไม่มีใครบอก เล็งกันไป เล็งกันมา <coughs> ขอไพ่แนะนำค่ะ ขอไพ่แนะนำค่ะ ไพ่ต้อง เอ่อ ความสัมพันธ์ของชาวพฤหัสที่กำลังแบบว่าอยากรู้ว่า เอ่อ คนที่เรากำลังเล็งอยู่ <laughs> กำลังดูดูอยู่แล้ว แอบชอบแอบมองเขาเนี่ย เขาจะชอบเราไหม เขาจะไปกับเราได้ไหมนะคะ ไพ่เก้าเหรียญ เดว โอ้ สิบเหรียญ เรื่องของความสุข อ่า ไพ่ <coughs> The Hierophant ด้วย ไพ่แพนนะคะ ไพ่ Hierophant แล้วก็ เด็กถือไม้เท้า เด็กถือไม้เท้าขึ้นมาสองครั้ง ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเหมือนกับว่าไพ่ Empress เข้ามาด้วยนะคะ ไพ่ของความสุขเนาะ และไพ่ของการ ไพ่พระเป็นไพ่ของสิ่งที่ดีๆ ไพ่ของการเจรจา นะคะ ไพ่เจรจา มาคุยกัน เออ กับคำการเริ่มต้นใหม่ก็ได้ นะคะ ความรักครั้งนี้ดูท่าต่างฝ่ายต่างอาจจะต้องการความพร้อมความสมบูรณ์มากกว่า เนาะ ถ้าหากว่า คุณพร้อม คุณแน่ใจแล้วว่าคนที่คุณกำลังคบคุยอยู่ตอนนี้ คุณชอบเขาจริงๆนะ สำหรับคนโสด ก็มีเกณฑ์ว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ คนที่คุณเลือกแล้วอาจจะใช่ ส่วนคนที่เขากำลังมองอยู่บางทีคุณอาจจะไม่กล้า คนที่เขา คุณ คุณเข้าไปคุยกับเขาเนี่ย แต่ว่าเขาอาจจะมีคนตัวเลือกเยอะ นะคะ มีคนเข้ามาเขาก็ไม่ได้ชอบ แต่ว่าเขาก็รู้สึกดีกับคุณไง ดังนั้นเนี่ย ตอนนี้คุณอาจจะ ถ้าคุณแน่ใจอ่ะคุณก็พร้อมที่จะนะคะสามารถสื่อสารส่งสารไปบอกเขาถึงความรู้สึกของคุณนะคะสำหรับคนโสดที่กำลังแอบรักแอบมองใครอยู่ก็มีเกณฑ์เปลี่ยนไปในทางที่ดี เป็นไพ่ของความสำเร็จความสุขสิบเหรียญนะคะสิบเหรียญก็คือความสุขความสมบูรณ์แล้วก็คนที่ใช่จริงๆบุญสัมพันธ์กันร่วมทางร่วมใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะ <coughs> เก้าเหรียญเนี่ยมันเหมือนกับ อืมต่างฝ่ายต่างรอกันอยู่ก็ได้ นะคะอาจจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปทั้งๆที่สองคนเนี้ยอาจจะมีความพร้อมอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะความอาจจะเพอร์เฟกต์ทั้งคู่หรือว่ามีความพร้อมอยู่ในตัวเออคนหนึ่งอาจจะ ยังมีฟอร์มอยู่ในตัวอีกคนหนึ่งก็เหมือนกับมีคนเข้ามาเลือกแต่ก็เองก็ยังไม่เลือกใครก็ได้นะคะหรือว่าเจอกันเป็นคู่สัมพันธ์ต่อกันเนาะ ก็มีเกณฑ์ว่าคุณสองคนเหมาะสมกันลองหันหน้ามา คุยกันดูนะคะน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดี เนาะ ตามหน้าไพ่นี้นะก็เป็นกำลังใจให้กับ หกเหรียญนะคะหันหน้ามาปรับความเข้าใจกันมาคุยกันถ้าคุณชอบกันหรือว่าคุณรู้สึกที่ดีๆแต่สำหรับคนที่ พูดอีกนิดเนาะสำหรับคนที่คบกันมานานก็ได้ค่ะคนที่คบกันมานานเนี่ย <coughs> นะคบกันมานานตอนนี้นะคะถ้า ทุกอย่างอะมันเหมือนกับว่า หันหน้ามาปรับความเข้าใจถ้าหากบางคู่อะชาวพฤหัสบางคู่อาจกำลังมีปัญหา นะคะหรือว่าเออสถานการณ์ตอนนี้ความรักมันจะเป็นไปในทางทิศทางไหนเขาเงียบไปหายไปหรือว่าเกิดปัญหาอะไรเป็นอุปสรรคกับคุณณตอนนี้นะหกเหรียญนะคะตอนนี้ต้องใจเย็นก่อนนะคะพยายามใจเย็นพยายามที่จะหันหน้ามาปรับความเข้าใจฟังเหตุและผลกันนะคะความรักของคุณก็ยังคงมั่น เนาะเป็นไปที่ในทิศทางที่ดีแน่นอนนะคะแม่หมอเป็นกำลังใจให้กับชาวพฤหัสทุกท่านนะคะวันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ